กรี๊ดทั้งสตูโก๊ะตี๋คุกเข่าขอแต่งงานแฟนสาว กลางรายการ หลังดูใจนาน สิบ ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงอารมณ์ดีสำหรับโก๊ะตี๋อารามบอย ที่ก่อนหน้านี้ได้คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแฟนสาว ไกลถึงมัลดีฟส์ทำเอาหลายคนต่างร่วมแสดงความยินดี ก่อนจะเจอปัญหาหลายอย่าง จนทำให้งานแต่งต้องเลื่อนออกไป ล่าสุดนับเป็นข่าวดีอีกครั้ง เมื่ออินสตาแกรม แอทอ้อย พี อาร์ บอนหรือคุณศินาพรชิตวัน ทีมงานรายการ Today Show ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอโมเมนต์หวาน เมื่อพิธีกรโก๊ะตี๋ได้คุกเข่าพร้อมช่อดอกไม้ จากนั้นได้เผยความในใจ และขอแฟนสาวคุณกวาง แต่งงานกลางรายการ ทำเอาแฟนสาวถึงกับแอบมีน้ำตา ทั้งนี้ระหว่างคุกเข่าขอแต่งงาน โก๊ะตี๋ได้กล่าวกับแฟนสาวว่า ขอบคุณระยะเวลา สิบ ปี ที่กวางอยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณที่ให้โอกาส แม้ว่าจะผิดพลาด ขอบคุณที่ตักเตือน สัญญาจะปรับปรุงตัว และจะทำให้ได้อย่างที่ฝันไว้ แต่งงานกันครับ จากนั้นคุณกวางก็ได้ตอบรับว่าค่ะ พร้อมเสียงกรี๊ดดังทั้งห้องส่งกันเลยทีเดียว ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ